สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพร มาซื้อกระถางต้นไม้นะคะ เอาไปปลูกต้นไม้ นี้ย่าพรก็มาที่ร้านกระถางต้นไม้บังฟิตค่ะ อยู่คลองสิบสี่ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ ร้านนี้เขาก็อยู่ติดถนนนะคะ ถนนรังสิตนครนายกค่ะ อยู่ติดถนนเลย ถ้าเรามาจากรังสิตก็อยู่ด้านซ้ายมือค่ะ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายกระถางนะคะ หลายร้านเลยค่ะ ทั้งร้านต้นไม้ ร้านกระถางตั้งแต่คลองสิบสี่จนไปถึงคลองสิบห้า เราก็เลือกดูเอาได้นะคะ ว่าเราจะซื้อร้านไหน กระถางต้นไม้ของบางฟิตนี่ก็เป็นกระถางปูนค่ะ เขาก็จะทำด้วยปูน จะมีรูปทรงต่างๆกันนะคะ ทั้งสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยม มีทั้งเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็มีกระถางกลม แล้วแต่ท่าน นะคะ ถ้าเกิดจะมาซื้อก็มาเลือกดูเอาได้ค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ เราก็จะซื้อกระถางต้นไม้แบบ สี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ ไปปลูกต้นไทรเกาหลีค่ะ ท่านผู้ชมก็ดูตามย่าพรไปนะคะ อันนี้เป็นปูน เป็นปูนที่เขาหล่อเอาค่ะ เอาเทนั่นเขาก็คงมีแบบนะคะ เขาก็ ทำทำขึ้นมา มีหลายรูปแบบค่ะ แต่ละร้านแต่ละร้านนะคะ บางร้านก็ขาย พวกกระถางเคลือบ บางร้านก็กระถางกระถางปูน กระถางดินเผา ถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อเราก็มาดูได้ค่ะว่าเราจะซื้อแบบไหนใหญ่หรือเล็ก ร้านเขาก็อยู่เรียงเรียงกันค่ะ ร้านขายกระถางนี้ก็มีไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่คลองสิบสี่จนเข้าไปในคลองสิบห้าก็มี แต่ละร้านเขาก็อยู่ห่างกันค่ะ เขาก็ตั้งของเขาไป ร้านไหนจะขายกระถางก็ขายกระถาง ร้านไหนจะขายต้นไม้ก็ขายต้นไม้ ถ้าเราจะปลูกต้นไม้อะไรนี่ก็มาเลือกซื้อได้เลยค่ะ มีทั้งกระถางมีดินพร้อม เจ๊พรก็ซื้อกระถางกับดินนะคะ ไปปลูกต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ด้วย แต่ว่าต้นไม้ต้องซื้อข้างในนะคะ ไม่ไม่ได้ซื้อร้านนี้ ร้านนี้ก็มีแต่กระถาง ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพรนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ย่าพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ